สวัสดีครับ ชื่อวาครับหุ้นส่วนร้าน High How ครับ จุดเริ่มต้นของร้าน High How นี่ก็คือ ผมพอดีช่วงนั้นตกงานครับ แล้วก็มีมีตังได้ตังมาก้อนหนึ่งแล้วก็มาคุยกับแฟนว่าตอนแรกเปิดร้านอาหารป่า แล้วก็แฟนก็เลยบอกว่าเออทำทำเป็นที่ถนัดดีกว่าทำร้าน ร้านเหล้าดีกว่าอะไรเงี้ยครับก็เลยมาลงทุนกันกับแฟนสองคนครับ ช่วงช่วงช่วงที่มันตกงานมันมันจะมีแกปว่างประมาณแปดเดือนครับผมก็ว่างช่วงนั้นว่างก็ไม่ได้ทำอะไรก็เล่นดนตรีแต่ว่าแฟนผมก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้รู้ก่อนล่วงหน้าว่าจะเปิด แต่ว่าผมมาเตรียมเตรียมไว้แล้วว่าคิดว่าจะเปิดตั้งแต่ออกจากงานแต่ว่า ก็มาปรึกแฟนปรึกษาแฟนประมาณสามสามเดือนก่อนเปิดแล้วก็ ผมก็ มันว่างครับก็หาที่อยู่ แถวตรงสะพานเจษฎาบดินทร์ก็เดินเล่นอะไรเงี้ยไปเรื่อยเปื่อยก็เจอเจอบ้านครับบ้านเป็นบ้านแบบ บ้านเก่าที่มันเป็นก่อนที่เขาจะทำถนนแล้วเขาตัดกลางบ้าน ก็เป็นบ้านบ้านสวนอะไรเงี้ยครับแล้วก็เลยไปถามเขาขอเช่าทำนะ ตอนแรกเหมือนบ้านผีสิงครับ <laughs> เขาไม่ค่อยตรงเท่าไหร่
แต่เราก็ทำมาจนเป็นร้านเหล้าได้
ใช่แล้วก็ก็ใช่ครับก็พยายามแบบช่วยกันปรับปรุงไปเรื่อยๆครับแต่งแต่งไปเรื่อยตอนนี้จนเจ๊งร้านยังแต่งไม่เสร็จเลยครับ ต้องบอกว่าร้านมันเป็นแบบร้านทางเลือกครับของของแถวนี้ก็คือแบบมันจะไม่ได้แมส ที่สุด ของของแบบแนวทางดนตรีหรือว่าอะไรเงี้ยครับ ก็จะเป็นแบบร้านทางเลือกอะไรเงี้ยครับมันก็เลยจะแบบค่อยๆเรื่อยๆอย่างเงี้ยมาเรื่อยๆครับจน ประมาณอยู่ได้ปีหนึ่งครับก็เริ่มเริ่มมีคนมีอะไร ประมาณนั้นแหละครับ คือปีที่สองนี่มันมันเป็นแบบอ่าเหมือนเหมือนเหมือนปากต่อปากครับแต่ว่ามันมันมาแบบตกใจเหมือนกันครับเพราะตอนแรกว่ามันจะมีแต่เพื่อนครับที่ร้าน แล้วก็เป็นเพื่อนของเพื่อน จนจนมันเป็นอย่างเงี้ยมาพออีกปีนึงมามันถึงจะเพิ่งจะเริ่มมีลูกค้าใหม่แต่แต่มันมาทีนึงมันมาแบบตกใจอะครับก็เลยแบบมันก็จะ ผมว่าน่าจะเป็นปากต่อปากมากกว่าครับแล้วก็คนอยากลองอะไรเงี้ยแล้วอีกอย่างร้านอยู่ติดถนนนะครับ ใครไปใครมาก็น่าจะเห็นว่าที่จอดรถมันไม่มีมันก็จะไปขวางขวางที่เขาอะไรเงี้ยมันก็พาความเดือดร้อนเขาคงอยากมารู้ว่ามันอะไรกันแน่อะไรเงี้ย น่าจะประมาณนั้นมากกว่า พีคสุดเลยคือเอ่อ มันจะมี ก่อนก่อนที่จะปิดโควิดรอบแรกอ่ะตอนนั้นอ่ะเอาจริงๆอ่ะคือมันเริ่มดาวแล้วครับร้านอ่ะ มันเป็นช่วงปีที่ปีที่สองกลางๆมั้ง ร้านอ่ะมันเริ่มดาวแล้วกลับเป็นว่าตอนนั้นอ่ะโควิดอ่ะมาช่วยเราไว้ ก็คือแบบว่าให้เราได้พักก่อนสักประมาณที่ปิดรอบล็อกแรกมันก็ประมาณสามเดือนนะครับ แต่พอกลับมานั่นแหละคือพีคที่สุด กลับมาของโควิดรอบแรกคือพีคเลยคราวนี้คือแบบเหมือนคนตายอดตายอยากครับก็มากินกันช่วงนั้นคือพีคมาก
รายได้คือเพิ่มจากเดิมที่เคยได้อยู่แล้วเยอะไหมครับ
ใช่ละ ก็สองเท่าสามเท่าครับ
โอเค
จากตอนแรกต้องบอกก่อนว่าร้านอ่ะมันมันด้วยความที่เราไม่ได้ทำเป็นระบบแบบว่า กับคนอื่นอะไรเงี้ยคือผมทำกับแฟนแล้วก็ไม่ได้มีหุ้นมีอะไรก็คือระบบการจัดการก็คือจะเป็นเหมือนแบบ มันแฟนผมเป็นคนเก็บอ่ะ พอรอบนี้มา ก็เลยกลับ ต้องแบบมาวางแผนกันใหม่ว่าเอ้ยถ้ามันต้องปิดอีกแบบนี้เดี๋ยวเราจะต้องมีตังส่วนที่เราต้องเก็บนะอะไรอย่างนี้ด้วยก็คือแผนก็จะเป็นประมาณนี้ครับเจอรอบสองไปก็อันนี้ก็ไม่ได้ไม่ได้เหนือความคาดหมายครับแต่แต่ว่ามันค่อนข้างจะ ค่อนข้างจะปวดร้าวอยู่นิดนึงเพราะว่ามันมาเร็วมากไอ้ช่วงรอบสองมาไอ้ช่วงรอบแรกมารอบสองอ่ะมันมาเร็วอยู่นิดนึงก็คือแบบแล้วมันก็พลาดช่วงงานที่เราจะต้องจัด โหช่วงนั้นมันจะต้องมี อะไรนะสิ้นเอ่อสงกรานต์หรือว่าอะไรที่เป็นงานที่เราต้องเก็บตังค์อ่ะคนทำร้านเหล้าส่วนใหญ่ก็คือเนี่ยสิ้นปีวาเลนไทน์ลอยกระทงสงกรานต์ปีใหม่อะไรเงี้ยคือแบบมันเป็นช่วงที่เราต้องเก็บคือมันพลาดงานช่วงนั้นมาหมดเลยเราก็โอเค ทำใจไว้ส่วนหนึ่งครับก็ก็แย่ตอนนั้นก็แย่เหมือนกันก็ก็คิดแล้วว่า ว่าระบบมันน่าจะเป็นแบบนี้เดี๋ยวปิดเดี๋ยวเปิดเดี๋ยวปิดเดี๋ยวเปิดอะไรประมาณนี้แต่ว่าเราก็คิดว่าถ้ามันเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยมันก็แย่เหมือนกันเพราะว่าเปิดมามันก็ไม่ได้เปิดเต็มร้อยเปิดประมาณแบบว่า หกโมงห้าทุ่มหกโมงสี่ทุ่มอะไรเงี้ยแล้วซึ่งค่าใช้จ่ายของเราอ่ะ ที่เราต้องเคลียร์แบบเทาๆอย่างเงี้ยมันก็เท่าเดิม ใช่เขาก็ไม่ได้แบบ คือเราเราเลือกไม่ได้นะที่เราจะไม่ทำแบบนั้นเราเราต้องจัดการมันให้ได้เท่าเดิม ก็แย่ครับเริ่มก็เริ่มก็เริ่มรู้สึกแล้วว่าไม่ไม่ไม่ใช่แล้ว <laughs> เริ่มแย่แล้ว ไอไอล็อกรอบเนี้ยตอนแรกคิดว่าไม่นานครับคิดว่ามัน ไม่คิดว่าจะนานขนาดเนี้ยก็คือ ไม่ได้ตัดสินใจว่าจะเลิกเพราะตอนแรก คิดว่าแบบเอ้ยเดี๋ยวคงจะประมาณเหมือนรอบที่แล้วมั้งเดือนนึงอะไรเงี้ยแล้วก็เดี๋ยวก็ค่อยๆคลายนะ เขาอาจจะแบบให้เราคือต้องบอกว่าตอนตอนที่เราอยู่ ไอ้รอบสองก่อนจะมารอบนี้คือ เราเปิดในช่วงเวลาที่มันไม่ปกติอยู่แล้วหมายความว่าหกโมงไอ้ห้าโมงถึงสี่ทุ่มห้าโมงถึงห้าทุ่มอะไรเงี้ยซึ่งเราอะ คือเราอะลูกค้าเราอะเริ่มจะเข้าใจแล้วว่าอ่ะร้านน่ะต้องมาเร็วขึ้นนะอะไรอย่างเงี้ยก็คือปรับตัวได้ส่วนหนึ่งแล้วแต่ว่า เราก็เตรียมเราก็ไม่ได้เตรียมว่าเฮ้ยมันคงจะนานขนาดนี้อะไรเงี้ยก็คิดว่าเอ้ยเดี๋ยวเปิด ก็เลยไม่ได้ถอยครับ เดือนแรกก็ยังทำเดือนเดือนแรกเดือนแรกที่ปิดก็จ่าย เดือนที่สองก็จ่าย พอมาเดือนที่สามก็เราแล้วเราก็แบบ มองเห็นจำนวนคนที่มันติดอ่ะ จากการที่แบบว่าเขาประกาศให้เราปิดเงี้ยมันก็ไม่ได้ลดลงเลยมันกลับเพิ่มขึ้นด้วยซ้ำผมก็เลยแบบคุยกับแฟนว่าเอ้ยไม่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 น่าจะ work นะถ้าเงี้ยเราก็ถอนดีกว่า เพราะว่าเราจ่ายค่าเช่าไปต่อให้เขาลดให้เราเราก็ไม่ได้อะไรจากตรงนั้นขึ้นมาอยู่แล้วผมก็เลยถอนออกครับ ผมว่าผมว่ามันเป็นการมองที่เลอะเทอะมากครับเพราะว่าก็จะพิสูจน์ได้เห็นแล้วว่าปิดไปตั้งกี่เดือนมันมันไม่ได้ช่วยอะครับ แล้วคือถ้าเขามีวิสัยทัศน์จริงๆอ่ะเขาควรจะมองการแก้ปัญหาว่า โรคระบาดอ่ะโอเคผมถามว่ามันมันน่ากลัวไหมมันก็น่ากลัวครับแต่ เศรษฐกิจที่มันพังอ่ะมันก็น่ากลัวเหมือนกันนะครับมัน มันไม่ได้ มัน คือบริบทผมว่ามันเหมือนกันมันก็คือการทำลาย สภาวะ ปกติโดยปกติของเราอ่ะเพราะฉะนั้นอ่ะเวลาที่จะแก้ปัญหาถ้าคุณลืมมองจุด คุณมองแต่จุดนี้แล้วคุณไม่ได้ไปมองอีกจุดหนึ่งเนี้ยมันมันก็มันก็เท่ากับว่าคุณก็แก้ตรงนี้มันก็ไปโผล่ตรงนี้แก้ตรงนี้โผล่ตรงนี้เพราะฉะนั้น ผมผมเชื่อว่า เขาเขาอาจจะไม่ได้แย่เรื่องเรื่องการทำงานแต่ผมว่าเขาอ่ะเขาไม่ได้มองมุมกว้างมากพอที่จะแบบว่า แก้ปัญหามันจริงเขาไม่ได้อุด ตรงที่มันรั่วแบบที่มันเป็นจริงๆอ่ะ มันต้องไปได้ด้วยกันครับทั้งทั้งการป้องกันแล้วก็ปากท้องของคนด้วย เท่ากับว่าตอนนี้คือที่เขาทำมามันมันผิดพลาดเรื่องระบบการจัดการไปหมด ทั้งเรื่องเศรษฐกิจ ทั้งเรื่องวัคซีนทั้งเรื่องคือไอ้ชดเชยเนี่ยผมบอกเลยว่าแบบคุณไม่มีทางชดเชยพวกเราได้หรอกเอาจริงไม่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 ได้เลยจริงๆคุณ มองตรงนี้แล้วผมว่าทุกคนมันไม่ได้อยากได้ชดเชยซะทุกคนหรอกผมมองว่าเขาอ่ะเขาอยากทำงานได้มากได้น้อยอย่างน้อยเขาก็ออกแบบมันได้ครับแต่ว่าทุกคนตอนนี้แบบกลายแบบไม่ได้ทำงานอ่ะแล้วถ้าแล้วแล้วมันก็ไม่ได้ แล้วมันก็ไม่ได้ช่วยให้อะไรดีขึ้นด้วยผมก็มองว่าเขาน่าจะไม่ไม่ใช่การแก้ปัญหาที่ถูกต้องครับ ตั้งแต่เริ่มล็อกแรกรอบแรกเลยนะครับผมอะ เคยสมัครอะไรไปอย่างเงี้ยของหน่วยงานอะไรเงี้ยผมไม่แน่ใจว่าเป็นความผิดของผมหรือเปล่าที่มันไม่ได้แต่ว่าผมมันไม่ได้อะไรเลยเพิ่งจะมาได้รอบล่าสุดเนี้ยก็คือไอ้คนละครึ่ง เมื่อเดือนที่แล้วก็ใช้หมดไปแล้วแล้วก็ตอนนี้ก็ได้ของประกันสังคมซึ่งประกันสังคมอะผมมองว่ามันไม่เกี่ยวกับเขาหรอก ผมว่ามันเป็นเงินของเราแล้วผมก็มาตราสามเก้าเงี้ยมันยิ่งไม่เกี่ยวกับเขาใหญ่เลยเพราะมันคือตังเราเนี่ยแหละ ใครจะมองว่ามันเป็นบุญคุณอะไรความจริงผมก็มองว่ามันเป็นตังที่เราควรจะได้มันเบิกได้อะไรเงี้ยผมว่ามันเขาก็ยังไม่ใช่ยัง เขายังไม่ใช่พ่อพระอยู่ดีครับ <laughs> สำหรับผมอะ ผมเชื่อว่ามันไม่มีใคร อยากอยากได้เงินเยียวยาไปมากกว่าการได้กลับมาใช้ชีวิตเหมือนเดิมหรอกครับมันแบบ คือ มันผมว่าเราต้องอยู่กับมันอะโลกเนี้ย มันอาจจะบางทีผมอาจจะเป็นแล้วก็หายไปแล้วก็ได้แบบผมไม่รู้อะแต่แบบว่าคืออย่างน้อยเราอ่ะโอเคคุณช่วยเราเรื่องวัคซีนที่มันดี ฉีดให้มันครบทุกคน ช่วยเรื่องเครื่องตรวจ ให้มันถูกอย่างน้อยผมว่าตรงเนี้ยมันมันน่าจะเป็นสิ่งที่ขับเคลื่อนมากกว่าการที่คุณเอาตังมาให้พวกเรามากกว่าครับก็คืออยากจะเรียกร้องว่า คุณควรจะจัดการ ให้เราอยู่กับมันได้เนี่ย แล้วคุณก็ จะไม่ต้องมารับผิดชอบชีวิตพวกเราขนาดนี้พวกเราอยากทำงานครับทุกคนน่ะ ไม่มีใครที่เป็นนักร้องแล้วอยากจะไปขายลูกชิ้นปิ้งหรอกมันเขาก็อยากร้องเพลงทั้งนั้นแหละครับมันเขาอยากเล่นดนตรีอยากทำงานที่ตัวเองทำได้ครับเขาผมว่าเขาร้องเพลงได้ได้ดีกว่าการเขาไปตำส้มตำขายครับ โควิดเนี่ยก็ผมก็มองว่าถ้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 าแบบว่าช่วงนี้คนมีเวลาก็จะไปศึกษาเนี่ยเกี่ยวกับโรคระบาดผมว่าหน่อยก็คือไปศึกษาอยู่เออโรคระบาดมันอะไรยังไงเงี้ย โควิดเนี่ยผมมองว่ามันเป็นธรรมชาติของการคัดสรรคนอะไรเงี้ยแหละโดยประมาณนั้นนะ แต่ว่า ก็ก็ก็ถามว่าน่ากลัวไหม ผมมองว่าถ้าเรา ถ้าเราเข้าใจบริบทของโรคระบาด หมายความว่า มันจะไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นน่ะ ทุกคนมองผมว่าทั้งโลกเลยนะไม่ใช่แค่ประเทศไทยนะเอานี้เอาเรื่องโลกก่อนนะ คือการป้องกันโรคระบาดอ่ะ คุณป้องกันแค่คุณน่ะ มันไม่ถือว่าเป็นการป้องกันน่ะคุณต้องป้องกันคนทั้งโลก มันถึงจะหายไปในที่สุดเหมือนกับว่าคุณฉีดวัคซีนให้บ้านคุณ แล้วบ้านข้างๆไม่ฉีดอ่ะ สุดท้ายโรคก็กลายพันธุ์บ้านข้างๆถึงคุณจะฉีดคุณก็ติดจากเขาอยู่ดีมันไม่มีทางแก้ได้อ่ะอันนี้คือเรื่องโรคระบาดมันอาจจะขโมยเวลาอะไรเราไปแต่ว่า รัฐบาลเนี่ย คือ คือคุณจะไปมองอย่างนั้น คุณเป็นตัวแทนของพวกเราอ่ะ แต่ไม่รู้ว่าคุณมาจากไหนนะก็ไม่รู้อ่ะแต่ว่าคุณอยู่ในจุดที่คุณเป็นตัวแทนของพวกเราเพราะฉะนั้นอ่ะ คุณต้องคุณต้องตอบคำถาม เราให้ได้เวลาคนที่เขาถามอะไรคุณหรือว่า คุณต้องออกแบบการจัดการให้มันดีกว่านี้คือ ทุกวันนี้ใครดูข่าวก็รู้ แล้วก็แบบแทนที่แทนที่เวลามีปัญหาคุณจะตอบคุณกลับบ่ายเบี่ยงมันยิ่งทำให้คะแนนนิยมคุณมันร่วงลงไปตกลงไปอันนี้คือคุณไม่รักตัวเองเพราะคุณไม่สนใจอยู่แล้วหรืออะไรก็ไม่รู้นะแต่ผมมองว่า คุณคุณ คุณทำลาย ช่วงชีวิตของของของพวกเราอ่ะแบบมากเลยอ่ะเพราะว่าคุณจัดการมันไม่ดีพอแล้วคุณก็ยังมาโทษพวกเราอีก เจ็บช้ำมากเลยครับตอนนี้ มัน สิ่งที่สิ่งที่มันไม่ได้ช่วยอ่ะ ก็อย่าพยายามไปทำนะครับ อะไรที่มันไม่ได้ทำให้เกิดประโยชน์อ่ะ ก็ศึกษามันก่อน คุณมีตั้งหลายหัว คุณอย่าเอาผลประโยชน์เข้ามาเป็นเรื่องใหญ่ไปกว่าชีวิตของพวกเรา อย่าบอกว่าไม่จริงนะครับ ถ้าไม่จริงคุณก็อธิบายมาเพราะคุณไม่เคยอธิบายได้เลยคุณแม่งแบบข้างๆคูๆตลอดอันนี้ก็ฝากไว้นะครับว่า อย่างน้อยอ่ะ ความหวังมันอาจจะไม่ได้เกิดจากคุณก็ได้แต่คุณช่วยเลิกทำแบบนี้ก่อน คุณแบบ คุณจริงใจกับการแก้ปัญหาหน่อยนะครับแล้วก็ อีกเรื่องนึง ถึงนักดนตรีหรือว่าใครที่เป็นผู้ร่วมชะตากรรมกับพวกเรานะครับ พวกเอ่อ เกี่ยวธุรกิจเกี่ยวความบันเทิงนะครับอย่างพวกเรา ก็ดูแลสุขภาพครับช่วงนี้ ออกกำลังกายครับอย่าไปตายก่อนเขานะครับ เรื่องที่ยอมไม่ได้เลยคือตายก่อนเขานะครับ ก็คือ มีพลังครับกลับมาอีกครั้งเราต้องยิ่งใหญ่ครับตอนนี้ก็อยู่อย่างมีความหวังนะครับอย่าอย่าคิดว่า มันสุดท้ายแล้วอะไรจริงๆครับใช้ชีวิตอย่างมีความหวังครับแล้วก็ดูแลสุขภาพ พยายามหาอะไรทำครับใครที่เครียดนะครับผมก็เครียดเหมือนกันครับก็หาอะไรทำไปเรื่อยนะครับตอนนี้ แล้วก็ สู้ๆแล้วกันครับ ไม่ <laughs> รู้จะบอกว่าอะไรแย่เหมือนกันโอเคครับ ตั้งแต่ปิดร้านมาก็ เกิดอาชีพใหม่ก็ไม่ใหม่แล้วเกิดเป็นอาชีพที่แบบเอามาทำจริงจังมากขึ้นตอนแรกทำงานอดิเรกครับก็คืออ่าทำสตูดิโออยู่ที่บ้านครับแล้วก็ mix เพลงบ้างอะไรบ้างเงี้ยครับรับงานทำช่อง YouTube ครับ ก็ฝากทั้งช่อง YouTube นะครับ High How Cafe นะครับแล้วก็เพจ High How Cafe นะครับก็มีไลฟ์สดนะครับในในช่องทั้งสองแพลตฟอร์มครับผม
ไลฟ์สดทำอะไรบ้างครับ
ไลฟ์สดก็เป็นพูดคุยกันครับแล้วก็เล่นดนตรีขอเพลงนะครับแล้วก็เปิดโอกาสให้โอนตังครับอันนี้ครับผม ถ้าใครเหลือๆก็โอนมาครับเศษตังหลังตู้หรือว่าติดติดอยู่ในแบงก์ก็โอนมาได้ครับผม เจอกัน ได้นะครับติดตามได้ในช่องครับ High How Cafe ครับ
ทุกๆสิ่ง นั้ เปลี่ยนไป ตอนลืมตาขึ้นมาแล้วมองท้องฟ้าในตอนไหนเหงาเหลือเกิน เมื่อเธอจากไปเมื่อมองพระจันทร์ทุกคืนยังคิดถึงเธอเกินทนไหวโอ้ บางครั้งที่ใจอ่อนไหว น้ำตายังบีบยังคั้นร้องออกมาเท่าไร เธอรู้ไหม แต่ละคืนที่มองไม่เห็นใครอดทนไว้หัวใจยังสั่น แต่ละวันเดือนปีที่หมุนไปเธอรู้ไหมว่าใครคิดถึงเธอ ตรงนี้ไม่มีเธอแล้วแต่ย้ำ ทุกอย่างยังคงเหมือนเดิม ฉันคิดถึงเธอเหลือเกิน เพราะโอกาสที่เราเจอกันแค่เพียงในยามค่ำคืนเวลาฉันนอนหลับตาฝันทุกๆสิ่ง ที่เราผูกพัน และฉันยังภาวนาเพื่อขอให้เธออยู่ตรงนั้นโน บางครั้งที่ใจอ่อนไหว น้ำตายังบีบยังคั้นร้องออกมาเท่าไร เธอรู้ไหม แต่ละคืนที่มองไม่เห็นใครอดทนไว้หัวใจยังสั่น แต่ละวันเดือนปีที่หมุนไปเธอรู้ไหมว่าใครคิดถึงเธอ ตรงนี้ไม่มีเธอแล้วแต่ย้ำ ทุกอย่างยังคงเหมือนเดิม ฉันคิดถึงเธอเหลือเกิน แต่ละคืนที่มองไม่เห็นใครอดทนไว้หัวใจยังสั่น แต่ละวันเดือนปีที่หมุนไปเธอรู้ไหมว่าใครคิดถึงเธอ ตรงนี้ไม่มีเธอแล้วแต่ย้ำ ทุกอย่างยังคงเหมือนเดิม ฉันคิดถึงเธอเหลือเกิน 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 ฉันคิดถึงเธอเหลือเกิน